ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่ง ที่กำลังหาที่พักอาศัยตามปัจจัยสี่ที่จะมาเติมเต็มแก่ชีวิต โดยที่คุณไม่อาจล่วงรู้เลยว่า อะไรจะเกิดขึ้นบนชีวิตที่แปรผันและไม่แน่นอนข้างหน้า คุณอาจจะเสียเวลาและหยาดเหงื่อไปเกือบครึ่ง รวมทั้งต้องเผชิญความยุ่งยากซับซ้อนมากมายกับบ้านสักหนึ่งหลัง แต่บ้านดินอาจเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านของคนที่เราจะมาสัมภาษณ์กันนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คืออยากทราบว่าประวัติความเป็นมาก่อนที่จะสร้างบ้านดินนะคะ
ครับประวัติความเป็นมาก่อนที่จะสร้างบ้านดินเนี่ยครับ บ้านดินบริเวณตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเป็นตลาดนัดที่ว่าไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้ พ่อของผมก็เลยคิดที่จะสร้างเป็นบ้านดินขึ้นมา เพื่อที่จะใช้สำหรับเป็นที่ค้าขาย
การสร้างบ้านดินมีแนวคิดยังไง
ครับสำหรับแนวคิดในการสร้างบ้านดินนะครับ
พ่อของผมก็ได้ไปศึกษาจากประเทศอินเดียและแถบทะเลทราย ท่านก็ได้
ท่านได้ศึกษาจากสารคดี
ศึกษาจากสารคดี
แล้วก็จากอินเทอร์เน็ตจากข้อมูลในแหล่งต่างๆนะครับ
แล้วก็จาก อินเทอร์เน็ตจากข้อมูลใน
แล้วก็มาปรับปรุงเป็นแบบของท่านเองนะครับในการสร้าง
แหล่งต่างๆ
ค่ะ แล้วการสร้างบ้านดินเนี่ยมี
ในการสร้างบ้านดินนี้มีความยากง่ายขึ้นอยู่กับแต่ละภูมิภาคภูมิประเทศแล้วก็ภูมิศาสตร์ของแต่ละพื้นที่นะครับ ลักษณะของดินก็จะไม่เหมือนกันในการสร้างก็จะไม่เหมือนกัน ลักษณะในการสร้างของบริเวณที่ที่ที่อยู่เนี่ยครับ เป็นการสร้างจากดินทรายไม่ได้ดินเหนียวอย่างที่อื่นเขานะครับ ดินทรายเนี่ย เอาดินจากในบริเวณตรงนั้นเลยครับ มาขึ้นมาสร้าง
แล้วการอยู่บ้านดินมีปัญหา
ครับในการอยู่บ้านดินนี้มีปัญหาอยู่สองประการนะครับ ประการแรกก็คือว่า ผู้อยู่อาศัย ผู้อยู่อาศัยถ้าถ้าหากว่าผู้อยู่อาศัยเนี่ย มี โรคประจำตัวอย่างเช่นภูมิแพ้ แพ้ฝุ่นละอองอย่างนี้นะครับ เขาก็จะมีอาการหอบหืดได้ง่ายนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ ลักษณะของภูมิอากาศ อย่างเช่น ความร้อน ความชื้นก็จะส่งผลกับบ้านได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้จะมีวิธีการแก้ปัญหายังไง
วิธีการแก้ปัญหาอย่างง่ายๆอย่างแรกนะครับ ก็คือใช้ปูนซีเมนต์นะครับ ฉาบทับอีกทีหนึ่งเพื่อกันไม่ให้เกิดฝุ่นละอองหลุดออกมาจากกำแพง เพื่อกันไม่ให้ความชื้นเข้าไปปะทะกับ กำแพง หรือว่าบริเวณที่เราสร้างกับดินเนี่ยทำให้ดินเนี่ยพังลงมานะครับ
ค่ะ
นี่คือวิธีการแก้
แล้ววิธีที่จะพัฒนาศักยภาพของบ้านดินให้เพิ่มขึ้นนี่ทำได้ยังไงบ้างคะ
วิธีพัฒนาศักยภาพในการสร้างบ้านดินเนี่ยครับ ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยในการใช้สอยนะครับ ปัจจัยในการใช้สอย แล้วก็เทคนิคในการ ออกแบบสร้างขึ้นมา โดยให้สถาปนิกเนี่ยออกแบบในแนวคิดที่ว่า ทำอย่างไรให้ตรงกับ การใช้สอยนะครับ ให้ตรงกับการใช้สอยที่ อย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ
เราขอให้ครูผาพาไปดูบ้านดินของ แนวคิดของคุณตา
โอเคครับเชิญครับ
เราขอให้ ไปดูบ้านดินกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านของคุณตานะคะ อยู่บ้านดินหลังนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า
อืม ครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่ที่เป็นดินเก่านะครับที่ว่าเป็นดินเป็นดินดิบ ส่วนตรงนี้ก็กันน้ำท่วม เมื่อโดนน้ำท่วมมันมันจะพังเลยเอาปูน มามาฉาบปิดไว้นะครับ บริเวณนี้จะเป็นการก่อด้วย ด้วยอิฐนะครับอิฐกับปูนซีเมนต์เพื่อเพื่อความแข็งแรงในในการ อยู่ของของทรงบ้านนะครับของฐานฐานรากครับผม
ค่ะค่ะ นี่อันอันนี้
ตรงนั้นกันดีนี้เออ
อันนี้หน้าต่างใช่ไหมคะแล้ว
ครับนี่เป็นบริเวณหน้าต่างนะครับ ก็แล้วแต่จะออกแบบมาลูกนะ หน้าต่าง แล้วแต่ว่าก็จะดีไซน์ยังไง ปูนหาดินดินเนี่ยจะทำง่ายกว่า ปูนซีเมนต์นะครับ
เนาะ นะคะ เราได้รับความรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตที่คนจากคนที่อยู่บ้านดินจริงๆนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณครูปาดมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความรู้กับพวกเรา ขอบคุณค่ะ ค่ะ จากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์ไปสอบถามผู้รู้นะคะ ที่อยู่ในบริเวณ เอ่อชุมชนของเรานะคะ คราวนี้เรานะคะก็จะมาดูบ้านดินจริง ๆนะคะ ที่เขาทำกันจริง ๆนะคะ คืออยู่ในโรงเรียนวิเชียรมาตุสามของเราค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะอยากทราบว่าดินหนึ่งก้อนเนี่ยค่ะ สามารถใช้ยังไงอะคะ
อิฐใช่ไหมคะ อิฐหนึ่งก้อนก็มีส่วนผสมดินทรายแกลบ หญ้าแห้งหรือใบไม้แห้ง
ค่ะ
น้ำ
แล้วก็มีวิธีการทำ ผสม
ผสมดินกับทรายให้เข้ากันแล้วก็ ใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วก็ลงไปนวด ให้ดินมันเป็นเนื้อเดียวกับทราย
แล้วส่วนผสมแต่ละอย่างนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่
มี ดินเจ็ดอุ้งกีทรายสามอุ้งกี เอ่อแกลบ แกลบแกลบสามอุ้งกีใบไม้แห้งสองอุ้งกี
ใบไม้เนี่ยต้องสับหรือว่า
ต้องขยำ
ขยำใช่ไหมคะ
ขยำค่ะต้องขยำ ให้เป็นเศษใบไม้ ถ้าใบเล็กไม่ต้องถ้าใบเล็ก เนี่ยขยำ
เดี๋ยวพอผสมเสร็จแล้วเราก็จะนำไปทำบล็อกเลยใช่ไหมคะ ก็ตาก ตากแดด
ตากไว้ประมาณเจ็ดวันค่ะ
เจ็ดวัน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็นำไปก้อน
หลังจากนั้นก็นำไปก่อเป็นกำแพง เป็นผนังบ้าน เอาใส่น้ำหนูแกง ใส่น้ำลงไป โมโมหิ้วให้พี่ด้วยเออ
ก็
ใส่ ใส่แล้วลงไปเหยียบทีนี้
ตรงไอ้กูไอ้จำอีกทีนี่
เราเมื่อไม่อย่างนี้ไหนเบ็ดเลย
ค่ะ
นี่คืออิฐดินที่เราเพิ่งอัดบล็อกเสร็จแล้วเราก็วางตากแดดไว้ประมาณเจ็ดวัน
อันนี้ยังไม่แห้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่กว่าจะเป็นการเป็นผนังอย่างเงี้ยค่ะมีการก่อยังไงคะมีวิธี
เราก็ใช้ดินนั้นใช้ดินนั้นเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวเชื่อมระหว่างอิฐแต่ละก้อนดินที่เราใช้ทำอิฐดินนั่นแหละค่ะ
ใช้ส่วนผสมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะส่วนผสมเหมือนกันค่ะ
แล้วเริ่มแรกเลยอะคะเริ่มแรก
เริ่มแรกเราต้องมีคานเราต้องมีคานคานปูนเสียก่อนเพื่อกันความชื้น
ฐานข้างล่าง ค่ะ
เพื่อกันความชื้นเอ่อไม่ให้ไม่ให้อิฐมันชื้น
ค่ะเมื่อกี้ก็ได้เรียนรู้วิธีการก่อกำแพงได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นอยู่ว่ากำแพงนี้กำลังก่ออยู่นะคะ จะได้ ยังไม่สูงมากนะคะ ส่วนดินตรงนี้นะคะบริเวณดินนี้จะใช้เป็นเอ่อดินนะคะ ดินที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะคะ จะเป็น ดินที่ใช้ ทำอิฐเหมือนกันค่ะ ค่ะนะคะ และบ้านดินหลังนี้นะคะ ก็คือบ้านดินที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะอยู่ได้เลยนะคะ บ้านดินหลังนี้นะคะ มีประโยชน์หลายอย่างมากนะคะ อย่างเช่นอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิณเวลาอากาศร้อนนะคะ ก็จะไม่ร้อนจัดเวลาอากาศหนาวก็จะไม่หนาวจัดนะคะ บ้านดินหลังนี้เหมาะสำหรับ คนที่ต้องการความเรียบง่ายในชีวิตนะคะ
วิถีชีวิตบ้านดินของเราก็ได้จบลงไปแล้ว แล้วคุณล่ะ เลือกที่จะอยู่บ้านดินธรรมชาติ หรือเลือกที่จะอยู่บ้านหรูสมัยใหม่